สวัสดีครับ วันนี้เป็นข่าวเครื่องบินที่หลายคนชื่นชอบมากนะครับ มันเป็นเครื่องบินที่มีการออกแบบที่แปลกมาก มันคือ F-117 Night Hawk เหยี่ยวราตรีนั่นเอง อย่างที่เราทราบว่า F-117 นั้นถูกปลดประจำการไปแล้วนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่คือภาพเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2020 ครับ มีคนเห็น F-117 กลับมาบินอีกครั้ง หรือว่า Night Hawk จะรีเทิร์นอันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับ โดยวิดีโอการบินของ F-117 นี้ถูกถ่ายได้ที่ Star Wars Canyon นะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่คนจะได้พบเห็นเครื่องบินรบหลากหลายชนิดบินผ่านอย่างใกล้ชิด โดยหุบเขานี้จะมีการซ้อมบินอยู่เป็นประจำ Star Wars Canyon อยู่ในอุทยานแห่งชาติ Death Valley แคลิฟอร์เนียนะครับ แต่ว่า Star Wars Canyon ก็เคยถูกปิดไปในปี 2019 หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับ เครื่องบิน FA-18 Super Hornet บินชนกับหน้าผา แล้วทำให้นักบินนี่เสียชีวิตเลยนะครับ และผู้เข้าชมก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย และการถ่ายภาพของ F-117 ได้ในวันที่ 19 มีนาคม 2020 ก็แสดงว่าเปิดให้เข้าชมอีกครั้งแล้วนะครับ แอดมินมักจะนำภาพใน Star Wars Canyon มาลงในคลิปอยู่เป็นประจำแล้วครับ เพราะว่ามันสวยดี และครั้งนี้มีการพบเห็น F-117 ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นนะครับ เพราะว่า F-117 เนี่ยถูกปลดไปตั้งแต่ปี 2008 และการกลับมาบินในครั้งนี้ก็ยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ของกองทัพนะครับ โดย F-117 Night Hawk ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินโจมตีแบบสเตลลำแรกของสหรัฐอเมริกา เข้าประจำการในปี 2524 ครับ แล้วก็ปลดประจำการเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2551 F-117 มีความลับมากมายนะครับ มาจากโครงการสาธิตเทคโนโลยีของ Have Blue F-117 นี่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินนะครับ มีผลงานโดดเด่นในสงครามอ่าวเปอร์เซีย คนทั่วไปจะเรียกมันว่า F-117 Night Hawk นะครับ แต่ว่านักบินเองเนี่ยจะเรียกมันว่า Stink Bug เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของมันนั่นเองนะครับ แต่ว่าในปี 2542 นะครับ F-117 Night Hawk ก็ถูกจรวดแซม หรือว่าจรวดพื้นสู่อากาศ หรือว่าจรวด Surface to Air Missile นะครับ ยิงตกในยูโกสลาเวีย แล้วก็เป็นเพียงครั้งเดียวนะครับที่ Night Hawk โดนยิงตก หลังจากปลดประจำการในปี 2551 ทางกองทัพก็ได้เก็บรักษา F-117 ไว้อย่างดีในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ การปลด F-117 ไม่ใช่เพราะโดนยิงตกนะครับ แต่ว่าเพราะการมาของ F-22 Raptor และเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่ปลดประจำการไปส่วนมากก็จะถูกเก็บรักษาไว้นะครับ พร้อมใช้งานเมื่อคราวจำเป็นเสมอ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ F-117 Night Hawk นะครับ มีความยาว 20.09 เมตร ความสูง 3.78 เมตร น้ำหนักตัวเปล่าของเครื่องอยู่ที่ 13,381 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักสูงสุดที่บินขึ้นได้ 23,814 กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พิสัยการบินอยู่ที่ 1,720 กิโลเมตร เพดานบินอยู่ที่ 14 กิโลเมตรนะครับ ข้อเสียของ F-117 ที่เห็นได้ชัดคือติดอาวุธได้น้อยนะครับ มีเพียงระเบิด 2 ลูกเท่านั้น และความเร็วไม่สูงมาก การกลับมาบินอีกครั้งของ F-117 Night Hawk ทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ยังไงนะครับ มันไม่ปกติหรอกครับ เพราะว่าเครื่องบินแบบนี้ถ้าจะเอามาฝึกเฉยๆก็คงไม่ใช่แหละครับ เอามาบินโชว์ก็คงไม่ใช่ เพราะว่ามีความจำเพาะมาก ไม่ใช่ว่านักบินคนไหนก็ขับ F-117 ได้นะครับ การที่จะเอาออกมาบินแบบนี้ ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ความเสี่ยง ก็คงไม่เอามาบินเล่นๆแน่ๆนะครับ หลายคนคงลุ้นว่า Night Hawk จะรีเทิร์นหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับ